สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามทุ่มเศษๆนะครับ มาพูดมาคุยกับพี่น้องอสมนะครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบวันนี้พูดคุยในประเด็น อสมฟัง ก่อนรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทครับ หลัง หกทุ่มคืนวันนี้ครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ หลัง หกทุ่มคืนวันนี้ไปก็จะเป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีการโอนเงินค่าบริการให้กับพี่น้องอสมช่วงตีสองตีสามนะครับ แล้วแล้วก็มีการหัก ฌกส อสมกันต่อไป ก็ ก่อนที่จะถึง เวลานั้นก็มาฟังตัวนี้ขั้น ขั้นเวลาไว้ก่อนนะครับ เราก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้พี่น้องคงเคยเห็นทาง เฟซบุ๊ก นะครับ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าข่าวปลอมอย่าไปแชร์นะครับ ใครที่เล่น เฟซบุ๊ก ก็อย่าไปกดแชร์ออกไปนะ โดยกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อมูลนี้ บอกว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับ ข้อมูลเท็จยังไงครับ ก็คือมีการโพสต์การแชร์กันทาง เฟซบุ๊ก นะครับ เขาบอกว่า กระทรวงสาธารณสุขเตือนไข้หวัดใหญ่ครั้งนี้มีความร้ายแรงมาก ขอให้งดการเดินทาง และ กิจกรรมทุกประเภทที่ไม่จำเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็มีข้อความเยอะแยะอยู่ในนั้นนะครับ นี่นะครับเป็นข้อมูลที่กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบแล้ว ข้อมูลนั้นมันเป็นความจริงนะครับ ก็อย่าไปเชื่อและก็อย่าไปแชร์นะครับ กระทรวงสาธารณสุขเตือน เตือนบอกว่าไข้หวัดใหญ่ครั้งนี้มีความร้ายแรงมาก แล้วก็ให้งดเดินทางและงดกิจกรรมทุกประเภทที่ไม่จำเป็น อันนั้นเป็นข้อมูลที่ไม่จริงนะครับ ก็อย่าไปแชร์นะครับ ส่วนข้อมูลจริงๆก็คือ เรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ปีนี้เมื่อเทียบกับปีก่อนๆนั้น มีผู้ป่วย มากกว่าปีก่อนๆในช่วงระยะเวลาเดียวกัน อันนั้นเป็นข้อมูลจริง และขณะนี้ กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงอยู่ โดยเริ่มฉีดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนั้นเจ็ดกลุ่มเสี่ยงไปฉีดวัคซีนได้ นะครับ อันนั้นเป็นข้อมูลจริง ส่วนข้อมูลไม่จริงก็คือมันร้ายแรงมากจนไม่ต้องเดินทางไปไหน หรือไม่ทำกิจกรรม ต่างๆเลยเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ อันนี้ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเขาแจ้งมาแล้วนะครับ อย่าไปแชร์นะครับ เอาพรุ่งนี้ครับวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องอสมทางจังหวัดอุบลราชธานีก็คงจะมีหลายท่านได้เป็นตัวแทนจากอำเภอต่างๆนะครับ เข้าร่วมงานที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาพรุ่งนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข อสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ณ หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นี่แหละครับพรุ่งนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปงานโครงการนี้แหละครับ โครงการ บริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็อสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี นะ ที่หอประชุม ไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ มีการถ่ายทอดสด ทาง Facebook Live เพจ คนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ด้วยนะครับ พี่น้องอสมทั่วประเทศที่ไม่ได้อยู่จังหวัดอุบลราชธานีก็สามารถดูได้ทาง Facebook ถ่ายทอดสดนะครับ เพจ Facebook ชื่อว่าคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี นะครับ ส่วนพี่น้องอสมที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ น่าจะมีตัวแทนอสมจากอำเภอต่างๆ เข้าร่วมงานนี้เยอะพอสมควรนะครับ รอพบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพรุ่งนี้นะครับ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด อันนี้ก็แจ้งข่าวมายังพี่น้องอสมชาวจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ คงจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านรัฐมนตรีพรุ่งนี้ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ พี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ประมาทไม่ได้นะครับ ก็ ระมัดระวังนะครับ ถ้าเข้าไปในที่ ชุมชนมีคนมาก พี่น้องก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ การปฏิบัติตัวก็คืออยู่ห่าง การล้างมือด้วยสบู่ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ไม่นำเชื้อโรคกลับบ้าน อันนี้ยังทำต่อไปนะครับ เพราะว่าโควิด สิบเก้า แม้อาการของโรค จะไม่รุนแรงกว่าเมื่อก่อน แต่การติดง่ายยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ นอกจากตัวพี่น้องอสมจะระมัดระวังแล้ว ยังบอกญาติพี่น้อง ในหมู่บ้านของท่านให้ระมัดระวังด้วย ก็เพียงแต่สวมหน้ากากอนามัยอยู่ห่างล้างมือยังทำเหมือนเดิม ก็จะสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ในขณะที่ทางโรงเรียนนะครับ ก็เริ่มเปิดเทอมกันแล้วนะครับ เปิดเทอมเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด โรงเรียนประถมทั่วประเทศนะครับ ก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ ช่วงเช้านี่จะมีคุณครู แล้วก็มีพี่น้องอสมของเราเปลี่ยนผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอยู่เวรนะครับ คือเวรของอสมก็เริ่มมีแล้ว คือได้รับมอบหมายจากรพสต โดยโดยผอโรงเรียนในเขตนั่นแหละ ในเขตที่รพสตเราอยู่นั่นแหละผอโรงเรียนประถมเนี่ยเขาขอความร่วมมือมายังมายังรพสตให้จัดอสม ไป ไปรับนักเรียนช่วงเช้าด้วย คือช่วงเช้านี่ นักเรียนเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็จะมีคุณครูนี่มารอรับนักเรียนอยู่ทางประตูเข้า บริเวณโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมีอสมไปตั้งจุดตรวจคัดกรองด้วย คัดกรองคือซักประวัติวัดไข้เด็กนะครับ ถ้าเด็กนักเรียนมีอาการไข้ไอจาม อันนี้ให้ถือว่า มีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นโควิด สิบเก้า ก็ได้ นะครับถ้านักนักเรียนป่วยเขาไม่ให้นักเรียนเข้าไปในโรงเรียนให้ใส่หน้ากากอนามัยและให้ คุณแม่คุณพ่อผู้ปกครองนักเรียนพาเด็กนักเรียนไปตรวจรักษาต่อไปนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเด็กนักเรียนมีอาการ ระบบทางเดินหายใจก็มีอาการไข้ไอจามประมาณนี้เขาไม่ให้เข้าไปโรงเรียนนะครับเขาให้ สวมหน้ากากอนามัยเสร็จแล้วก็ แนะนำให้ผู้ปกครองมารับไปตรวจ โรคไปรักษาก่อน ถ้าหากว่าไม่เป็นโควิด ก็ ใส่หน้ากากอนามัยอนามัย แล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายของโรคระบบทางเดินหายใจไข้หวัดอื่นๆนะครับส่วนใครเป็นโควิด สิบเก้า ก็รักษาต่อไปและกักตัวไม่มาโรงเรียนประมาณนี้เขามีการเขามีการดำเนินการด้านนี้นะครับในโรงเรียนทั่วประเทศนะครับเพื่อป้องกันนักเรียน แพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ให้กันแล้วก็เป็นทำให้นักเรียนอาจจะป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ได้นะครับเพราะว่าเวลาเปิดเทอมนักเรียนเนี่ยจะมารวมกันในโรงเรียน ถ้าหากว่ามีคนเป็นโควิด สิบเก้า อยู่ในโรงเรียนอาจจะเผยแพร่โรคให้กันและกันแล้วก็ ติดเชื้อได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้โรงเรียนเขาก็มีมาตรการควบคุมป้องกันโรคร่วมกับร่วมมือกับอสมร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรพสตในพื้นที่นะครับแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขรพสตในพื้นที่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมอบหมายให้พี่น้องอสมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ร่วมกันกับครู เวร รอรับนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนช่วงเช้าในแต่ละวันนะครับ อ้าวก็เป็นบทบาทหน้าที่ของพี่น้องอสมช่วยกันนะครับช่วยกัน โควิด สิบเก้า ก็ป้องกันได้ครับป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้ถ้าหากว่าป้องกันได้โรคไม่มีการแพร่กระจายอีกไม่นานมันก็สงบลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามในระยะนี้ก็ยังประมาทไม่ได้โควิด สิบเก้า ติดง่ายครับ เอาละครับมาถึงเรื่องของพี่น้องอสมครับ เลยหกทุ่มเมื่อคืนวันนี้ไปวันนี้วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับเลยหกทุ่มไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงถ้าระบบการโอนไม่มีปัญหาไม่ขัดข้อง ก็คงจะเงินเข้าบัญชีธกสตามเวลาเดิมนะครับเวลาที่เขาโอน เวลานั้นเนี่ยนับเป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดแล้วนะครับแต่ในขณะที่พี่น้องอสมดูคลิปนี้อยู่ก็เป็นช่วง สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดยังไม่ถึงหกทุ่มนะครับเลยหกทุ่มไปก็เป็นวันที่สิบห้าไปแล้ว นั่นแหละเงินค่าบริการจะเข้าตีสองตีสามประมาณนี้ใครเป็นสมาชิกฌกสอสมเขาก็จะหัก สามเก้าเจ็ดจุดแปดศูนย์ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะครับอันนี้ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้ส่วนใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักมากกว่านี้นะครับ ใครที่คิดว่าเงินจะไม่พอหักยังสามารถโอนเงินเข้าบัญชีธกสได้ทันโอนก่อนหกทุ่มวันนี้นะครับ คนที่เป็นคู่สมรสอสมถ้าใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนก็ควรจะมีเงินเงินในบัญชีให้พอหักมีเงินในบัญชีไม่น้อยกว่าสี่ร้อยน่าจะพอหักนะครับ ถ้าใครมีเงินในบัญชีไม่ถึงสี่ร้อยหักไม่สำเร็จนะครับคู่สมรสอสมนะครับก็ ตอนนี้ธกสปิดการทำการไปแล้วแต่ว่ายังสามารถ ไปให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนเขาโอนเงินจากแอปธนาคารของเขาโอนเข้าบัญชีคู่สมรสอสมยังทันนะครับเอาเงินสดให้เขาให้ญาติพี่น้องโอนให้ก็ยังทันนะครับส่วนพี่น้องอสมท่านใดที่ค้างจ่ายหลายเดือนติดต่อกันเป็นเงินหลายบาทนะครับ ก็ยังสามารถโอนทันโอนก่อนหกทุ่มวันนี้ครับให้ญาติพี่น้องโอนเงินจากแอปเข้าไปบัญชีธกสที่รับค่าบริการของเรานั่นแหละ นะครับให้พอหัก พอเลยหกทุ่มคืนวันนี้ไปสิบห้าพฤษภานะครับ ค่าบริการเข้าอีก สองพัน พันบวกกับเงินยอดที่เราฝากไว้ก่อนหกทุ่มวันนี้มันก็จะมีเงินเพียงพอให้หักได้ เราก็จะไม่มีความเสี่ยงที่จะ พ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับที่ดูฟังคลิปนี้ครับสิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับก็ค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ